กูไม่เอาข้างถนนให้มึงขึ้นมาสังเวียน IntharatFight อะมึงเข้าใจไหม Yeah you wanna fight me Come on to IntharatFight หมัดแยบหรือว่าหมัดปลุกให้พวกมึงเตรียมตัวซ้อมกันเข้าไว้ อยู่ในเกมพวกมึงคือศัตรูแต่จบเกมพวกเรา slow life มึงอย่าไปไปมวยข้างถนนถ้ามึงเก่าหรือว่าสุดให้มา IntharatFight อยู่ในเกมก็ระวังคุณจะโดนน็อกระวังตัวคุณนั้นจะโดนช้อน ถ้าเกิดคุณกัดตกหรือว่าเตรียมตัวไม่ดี ก็ระวังคุณจะโดนน็อก Newfriendssparring by IntharatFight แค่ได้ยินชื่อคุณก็ช็อก เตรียมตัวกันให้ดี เตรียมตัวกันให้ดีวันจริงวันจริงอย่าไปโดนน็อกเตรียมตัวกันให้ดีฟิตร่างกายให้พร้อม เหมือนมาที่ผมบอกศึกอัดฉีดกันมาเลยอัดฉีดกันมาเลย แบงค์พันน่ะเป็นปึกๆก็จะถึงวันแข่งกันแล้วนะไอ้น้อง มึงต้องซ้อมนะแล้วก็
สวัสดีครับ อยู่ผม IntharatFight นะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Newfriendssparring ครั้งที่สี่นะครับผมอ่ะขวามือผมชื่ออะไรครับพี่
เนโน่ครับ
มาจากที่ไหนครับผม
อาวงครับ
อ่า มารายการนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองครับ
อ๋อครั้งที่สองโลโลครั้งที่สองนะครับ
ใช่
ซ้ายมือชื่ออะไรครับพี่
เบลครับ
มาจากไหนครับผม
อ่ารังสิตครับ
มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกครับมีอะไรบอกผู้ชมไหมครับ
อ่ารอชมกันนะครับ ไม่เคยต่อยเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
โอ้โหครับแม่บอกเขาเขาครั้งแรก
บอกเลยว่าโหล
โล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 
บอกเลยวันนี้ว่าถ้าไม่กลับ ambulance ก็ปอเต็กตึงครับ
เอ้ยโอเคครับ
โนโนสั่งอีกแล้ว
ยังยังยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น
อ้าว
ใจเย็น
มีเวลาให้สามนาทีนะครับทั้งคู่ยกเดียวมีอะไรงัดออกมาให้หมดนะครับ
ต่อยทั้งหมดสิบนาทีนะฮะคู่นี้
จบเกมเป็นมิตรภาพกันนะครับผมอ่ะเวลา อ่าถอยเต็มตัวชกระวังหัวด้วยระวังหัวผมด้วย อย่าตามลงไม่ตามลงไม่ตาม
ใจเย็นใจเย็นแตะนวมก่อนพี่ใจเย็น ครับมา
สดเลยยืนสดเลย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเพื่อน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 ใส่เลย
เอ้ยโนโนสั่งอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ชก
ใส่เพื่อนใส่เลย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 
ถนนลื่นนะฮะถนนลื่นนะระวังด้วยนะ
ใส่เลยเพื่อนใส่เลยมันลื่นมันลื่นไม่เป็นไรเพื่อนใส่เลยเพื่อนใส่เลยใส่ไปเลยเพื่อนใส่เลย
ถนนลื่นถนนลื่นนะฮะหนึ่งนาทีผ่านนะฮะเหลือเก้านาที
ใส่เพื่อนใส่ไปใส่ไปเพื่อนใส่ใส่ไปเพื่อนใส่ไปใส่ไปโน่ใส่ไป
ชก
โน่ใส่ไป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 อย่าถอยดิอย่าถอยดิอย่าถอยดิใส่ไปดิใส่ไปใส่ไปใส่ไปโน่ใส่ไป
ชก
ใส่ไปเพื่อนใส่ไปหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนใส่ไปเพื่อนหมดแล้วเพื่อนใส่ไปโน่ใส่ไปหมดแล้ว
ชกระวังด้วยล้มไม่ซ้ำนะพี่ล้มไม่ซ้ำ
ใส่ไปใส่ไปคิดถึงหน้าเมียไว้เพื่อนคิดถึงหน้าเมียไว้ปล่อยเพื่อนไม่ปล่อยใส่ไปเพื่อนใส่ไปคิดถึงหน้าเมียไว้ เดินแล้วเดินแล้วตายเออเดินแล้วตายเอองั้นตายไปตายไปใส่ไปใส่ไปโลใส่โลใส่โลใส่ดิ
สองนาทีผ่านนะฮะ เอาแล้วนักสู้
คิดถึงหน้าเมียไว้เพื่อนคิดถึงหน้าเมียไว้เอาเพื่อนเอาเอา ใส่ไปเพื่อนใส่ไปคิดถึงหน้าเมียไว้คิดถึงหน้าเมียไว้ใส่ไปเออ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 เพื่อนใส่ไปใส่ไปเพื่อนใส่ไปใส่ไปโน่ใส่ไปใส่ไปเพื่อนใส่ไปคิดถึงหน้าเมียไว้เพื่อนคิดถึงหน้าเมียไว้ใส่ไปเพื่อนไปไปใส่ไป
สามสิบวิสุดท้าย
ใส่ไปดิใส่ไปดิ
พูดถึงเมียเมื่อคืนเขาบอก
ใส่ไปเพื่อนใส่ไปใส่ไปเพื่อนใส่ไป
ยี่สิบวิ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 เอาไงครับยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้าย
ใส่ไปเพื่อนใส่ไป
เอาเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามหมดเวลาครับผมโอ้โห
หายใจก่อนหายใจก่อนเป็นไงบ้างครับพี่โนวันนี้ความรู้สึกหลังเกม
สุดยอดครับ
คุณชกคุณชกมาเป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อย สุดยอด
อ่าพี่เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ยอมครับยอม เก่งมากสุดยอด
เป็นไงบ้างครับ เออเปลี่ยนสุดท้ายแล้ว แจกน้ำใจกันหน่อยครับผม
หายใจไม่ทันเลย
ยอดครับ
ขอเสียงตบมือหนะครับ
ครับ